ครับ
สวัสดีค่ะ
เขาแนะนำตัวนิดนึง
Uh, could you introduce yourself?
Yes. Hello, I'm Dorothee. I'm from France, and uh, I'm, I live in Bangkok fifteen years ago. That's why I met Batma. Uh, it was, he was my professor, my master in ceramic. But in France, I'm potter artist too. Uh, and when I lived in Bangkok, Batma asked me if one day I wanted to participate to the first Unformed exhibition. And I said yes, of course. And uh, this year he came in, uh, in France, in my house. And uh, one more time he asked me if I wanted to come and participate to this Unformed to exhibition.
อ๋อ
พูดแปลเขาว่าไงครับ
อ๋อเอ่อคุณโดโรธีเคยอยู่เมืองไทยมาก่อนค่ะ
Ah.
แล้วก็เอ่ออยู่เมืองไทยครั้งแรกหกปีแล้ว แล้วก็แล้วก็ไปอยู่ต่างประเทศอีกสิบกว่าปี พอมาเรียนกันตอนเมื่อก่อนนี้ตอนที่เขาอยู่อะค่ะเขาก็เคย perform UnForm ครั้งแรกไปแล้ว
เขาเป็นรุ่นหนึ่ง
ใช่ไหมเขาเคยเคยแสดงไปแล้ว
อืม
แล้วพอมาปีนี้เนี่ยคุณบัตรไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสแล้วก็ไปเจอเขาก็เลยเชิญเขามาแสดง UnForm สองอีก ก็เลยเป็นเป็นที่มาว่าวันนี้เขาอยู่ที่นี่กับเราวันนี้เขาแสดง UnForm สอง แสดงว่านี้เป็น original เลยค่ะทั้ง UnForm หนึ่งและสอง
อืมได้ครับ
มีคำถามต่อไปเดี๋ยวให้
ฝากถามว่าวันนี้ตัวเซรามิกที่เข้ามาโชว์ที่เอามาแสดงเนี่ยที่เขาทำเนี่ยเป็นอะไรยังไงลองให้เขาอธิบายนิดนึงนะครับ
อืม Could you explain, uh, tell us something about uh, this set of ceramic that you have?
Yes. I live in the middle of vineyard in France, and my neighbors is winemakers. So, uh, when Batma asked me to come here, I think what kind of piece I, I can make, and okay, it's in front of me, because in my studio, when I open the window, I can see vineyard everywhere. So I take a piece of vine and put some clay to make imprint of clay on the, on the piece of wood. That's why, uh, you can see some grape.
นี่ค่ะ พอดีว่าที่คุณโดโรธีอยู่อะค่ะเป็นเป็น vineyard ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเป็นไร่องุ่นที่เขาไว้สำหรับทำไวน์นะคะคราวนี้เขาบอกว่าเปิดประตูไปก็เจอไร่องุ่นเลยอย่างเงี้ยเขาก็เลยเอ๊ะคุณบัตรถามว่าเอ๊ะจะทำให้ทำงานศิลปะเซรามิกมาแสดงเอาอะไรดีเอาอันนี้แหละเขาก็เลยไปเอาต้นต้นต้นองุ่นเนี่ยค่ะเถามันหรืออะไรเนี่ยค่ะมาทำเป็น imprint ไปบนดินเผาเพื่อที่จะเอาไปเอาไปเผาอย่างเงี้ยค่ะก็จะเห็นว่าเป็นลวดลายเนี่ยจะเป็น
อ๋อก็คือเป็นลายองุ่น
ลวดลายของต้นต้นมันต้นไอไอเถามันอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เห็นว่าเวลาประดับประดาไปในงานการจัดดอกไม้ก็มีองุ่นมาด้วยเพราะว่ามันเป็นรากขององุ่นอย่างเงี้ยค่ะ
ของต้น ใครจัดอิเคบานะ
อิเคบานะโอศิลปิน
Uh, คุณ Nabiyong.
นาบิยอง
Nabiyong, uh, I think she's not here now.
คน คนเกาหลีค่ะ
อ่าโอเคถามเอ่ออิเคบานะมาจัดบนชิ้นงานของเขาอ่ะเขารู้สึกยังไงบ้างอะไรยังไงลองคอมเมนต์นิดนึง
How how do you feel about the stars of Ikebana that that uh,
Ah. <laughs>
cross with you with this one?
Yes, uh, I like so much because she understands what I made and she used uh, some color I can see in my uh, nature, in my land. So white and, and green, green for grape, and uh, white for flower, and in the vineyards, and some piece of wood like branch on the on the vine. So it's perfect. I like it.
เขาบอกเขาชอบมากเลยค่ะ เพราะว่าเพราะว่าทั้งสีทั้งอะไรแบบเนี้ยมันได้เลยมันจะเป็นขาวแล้วก็เขียวมันเหมือนกับเหมือนกับไร่องุ่นนะคะที่มันมีความเขียวแล้วก็มีดอกสีขาวอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ไอ้ความที่เขามีมีประดับประดาอะไรมันเหมือนกันเลื้อยของเถาองุ่นอย่างเงี้ยค่ะเขาชอบมาก
อืมได้ครับอ่าเขาในฐานะที่เขาเคยอยู่ใน UnForm หนึ่งแล้วก็สองเนี่ยถามว่างานงานนิทรรศการครั้งเนี้ยมันมีความพิเศษยังไงจะได้เชิญชวนคนมาชมอะครับจัดถึงวันที่ยี่สิบแปด
อืม อืม You were in Unformed one and now it's Unformed the second. So he would like to to you to tell what is the difference and what is the uh, special things on this specific piece. Then uh, we could uh, tell people to come to visit.
Ah, it's a special exhibition here because you have many artists with Batma Ceramic and Naomi Ikebana, and you can, when you can mix these two uh, art, it's so beautiful. It's a special place here in Pearl Art Space, so it's important come because you cannot find this kind of exhibition everywhere in the world. It's here. So come, come.
<laughs> เขาบอกว่า
And the, the end, sorry, the end is twenty-eighth of December.
yeah. ค่ะเขาก็บอกว่ามันต้อง special อยู่แล้วล่ะเพราะว่าอันนี้มันเป็นการผสมผสานกันระหว่างเซรามิกอะค่ะ
ครับ
กับการจัดดอกไม้อิเคบานะ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันมันไม่ได้ว่าเกิดขึ้นบ่อยๆง่ายๆแล้วก็ยังมาจัดในสถานที่ที่เออมันมันสวยมันเหมาะด้วยกันมันจะไปหาที่ไหนได้อีกใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยบอกว่ามันมัน special แน่นอนอยากจะให้ทุกๆคนมาค่ะเอ่องานจะจัดถึงวันที่ ยี่สิบแปด เดือนนี้เท่านั้นนะคะ
ครับขออีกคำถามหนึ่งก็คืออยากรู้ว่าถ้าเขาไม่ได้ทำงานที่อาจารย์บัตรไปชวนเนี้ยปกติเขาสร้างสรรค์งานศิลปะแนวไหนที่ฝรั่งเศสเขา
ค่ะ
อืม
ทำอะไรที่ฝรั่งเศส
Apart from this ceramic set that you uh, created for this exhibition, he wanted to know uh, when you were in France, have you also do the ceramic yourself or anything else that you have been doing?
This kind of piece,
The ceramic
this ceramic,
in, in general.
uh, in general, no, I made especially for here, for this exhibition.
ใช่ใช่ But you also have a ceramic studio.
Yes, and I have my own studio in France for many years, twenty, around twenty-five years ago. And, uh, now I have students, and, um, I think Batma is inspiration about sharing the, the ceramic. So it's important for me when I go back, I went back to, to France to share
เขาก็มี ceramic studio ค่ะ
ceramic art.
จริงๆ แล้วเปิดมา ยี่สิบห้า ปีแล้วล่ะ แล้วก็มีลูกศิษย์มาเรียนอะไรอย่างนี้ด้วย แล้วเขาก็เขาก็ได้ inspiration มาจากคุณบัตรมากว่า
อืม
เอ่อสอนแล้วก็แชร์ให้คนอื่นๆรู้อย่างเทคนิคหรืออะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่ามาเจออาจารย์บัตรเนาะอาจารย์บัตรได้เจอกันเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว ยี่สิบ ปีที่แล้ว แล้วก็เลยอยากจะสร้างสรรค์เหมือนกันค่ะที่อาจารย์บัตรสอนให้นักเรียนเนี่ยค่ะเขาไปทำด้วยตัวเขาเองที่นั่น
Hmm.
ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ
มองงานเซรามิกในเมืองไทยเป็นยังไงบ้าง
How how do you feel about the ceramic in Thailand, like ceramic art in Thailand?
Oh, uh, people, ceramists are uh, crazy, but it's not negative. It's um, they have a lot of inspiration and they create something uh, I didn't see uh, in other place in the world, in because I live in Thailand and uh, Brazil and in France, it's totally different. It's amazing.
อื ม
For me, it's amazing here.
เขาบอกว่ามันมันโอ้โหมันมันจริงๆแล้วก็คือจริงๆแล้วเขาพูดว่าแบบเหมือนประมาณว่ามันก็เจ๋งมากนะ
อืม
แล้วก็แล้วก็เขาไปมาอยู่มาหลายที่เขาอยู่เมืองไทยอยู่บราซิล อยู่ฝรั่งเศส แต่ว่าแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่มันสำหรับเขานะงานที่เห็นเนี่ยมันมันดีมากๆค่ะ
Mm.
มันสร้างสรรค์
Mm.
โอเคได้ขอบพระคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณค่
thank you.
ค่ะขอบคุณค่ะ
ะ